ทำดูท่อนโซโล่กลางครับดูเป็นแนวทางครับเพราะผมฟังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับดูเป็นแนวทางเอาแล้วครับ เริ่มต้นด้วยตรงบล็อกคอร์ด arpeggio ตรงคอร์ด E minor สายสามช่องที่สิบเจ็ดไล่มาครับสายสองครับ ช่องที่สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่สิบห้า แล้วมาช่องที่สิบเก้า pull off มาช่องที่สิบห้านี่สองครั้ง อีกครั้ง ขึ้นมาสายสองช่องที่สิบเจ็ดอ่า ประมาณนี้ อ่าพอชุดต่อมาก็จะเป็นสิบห้ากับสิบเจ็ด เราไปช่องที่ สิบห้า สายสองที่สิบเจ็ด สองครั้ง อ่าจากนั้นหนึ่งช่องที่สิบห้ากับสิบเจ็ด อ่าชุดต่อมาครับ สิบห้า เจ็ดสิบเก้า นี่ครับ เดี๋ยวจะงงค่อนข้างยากนิดนึง รอบนะครับ เดี๋ยวเป็นบล็อกคอร์ด G G ก็ที่เราจะทาบเดี๋ยวครับตัวนี้ก่อน เล่นบล็อกคอร์ดนี่ E minor เล่นสองชุดจะถึงกับมาบล็อกคอร์ด G คอร์ด G ก็จะทาบหนึ่งสองช่องที่สิบห้า กับสายหนึ่งช่องที่สิบเก้า อ่าจะเป็นเนี่ย นี่เราก็สองครั้ง สลับกับสาย หนึ่งครับมาลงมาช่องที่สิบเจ็ดสไลด์มาสิบเก้า ประมาณนี้ครับ ช่องที่สิบเก้าสองครั้งไว้ แล้วมาเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับเล่นสองชุด แล้วถึงค่อยมาลงเหมือนตอน intro ประมาณนี้ครับดูเป็นแนวทางเอานะครับ